เช้านี้ไปนัมซานพาร์ค
อุ่น
เดินไหวไหมครับ
ไหว
ไปเลยครับวนสุดทางเลย ประมาณกิโลหนึ่งเดินขึ้นเขา
กล้ามเนื้อขาดีขึ้นละ
อุ๊ยแต่อากาศอย่างนี้คือเดินได้ วันนี้ 20 องศา นี่คือทางเข้านัมซานพาร์ค ต้องขึ้นไปอีกครับ ถ่ายรูปไหม ปกติอาจุมาจะถ่ายรูปป้ายนะครับ เราต้องสวัสดีไหม <laughs> ยืนสวัสดีหน้าป้ายไหม ขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไม่ควรพาพ่อกับแม่มา
ใช่ ไม่มีแต้มบุญนะครับ เมฆบังนัมซานทาวเวอร์ครับ นี่คือรูปที่เขาถ่าย นี่คือกลางคืน จะเห็นตึกนัมซานทาวเวอร์ แต่นี่คือ วันนี้มีเมฆ เศร้า เย้ หายเหนื่อยแล้ว มองไม่เห็นนัมซานทาวเวอร์เลย ดูครับอาจุมาแข็งแรงมากเลยอะ เดินเร็วด้วย ส่วนคนเราวัย 40 ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ไปก่อนนะ
ไปต่อไปเลย ไปเลย เมฆยังบังอยู่เลย Seoul City Walk ครับ เราเดินตามเมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ครับ มาจากโซล แล้วนี่เราต้องเดินนี้ต่อ นู่นไปนู่น ใครไปไหมแอมไปไหม
ไหวก็ไป แต่เราไม่ไหว
มองไม่เห็นเลยอะ ตรงนี้คืออะไรครับ คืออนุสาวรีย์ อันจุงเกน Memorial Museum อ๋อ อยู่ตรงนู้น ภาวนาครับว่าให้เมฆไปเร็วๆ ตอนนี้จะใกล้เห็นละ จะได้ถ่ายรูปสักที เมฆรีบไปให้หมดนะครับ ขอร้องละ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงแล้วครับ เธอมาเดินขึ้นเขาไหม เหมาะกับสาวมั่นอย่างเธอนะ เธอเดินขึ้นไปให้ถึงตรงนู้นเลยอะ เราเชื่อว่าเธอทำได้ ไปกันต่อ มันมีป้ายบอกว่า Photo Islands 500 เมตร อ๋อ ไม่ไกล ได้ไป อากาศเย็นนะ 20 องศา แต่เหงื่อออก กลับแล้วจ้า เดี๋ยวน่าจะได้ภาพสวยตรงกำแพง เพราะตรงนี้เมฆเริ่มไปละ เริ่มเห็นละ